ธรรมะหลวงพี่โก๊ะสอน ชีวิตไม่ติดกรอบ ตอนพิเศษ อยู่ให้เป็น เย็นให้พอ เคล็ดลับความสุขท่ามกลางโลกวุ่นวาย เจริญพรญาติโยมทุกท่าน หลวงพี่โก๊ะเอง ยินดีต้อนรับสู่ ธรรมะหลวงพี่โก๊ะสอนชีวิตไม่ติดกรอบ พอดแคสต์ที่เราจะมานั่งคุยกันถึงเรื่องราวในชีวิตประจำวัน ที่โยมอาจจะเผลอมองข้ามไป แต่กลับซ่อนคำตอบสำคัญของชีวิตไว้โดยเราไม่รู้ตัว โยมเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตในแต่ละวันมันเร่งรีบ วุ่นวาย และเต็มไปด้วยความร้อนรน ไม่ว่าจะเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความสัมพันธ์ หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน เรามักจะพบว่าใจของเราไม่เคยสงบเลย เราพยายามวิ่งตามโลกให้ทัน พยายามควบคุมทุกสิ่งให้อยู่ในมือ แต่ทำไมบางทียิ่งพยายามอยู่ให้เป็น กลับยิ่งร้อนรน และยิ่งพยายามเย็นให้พอ กลับยิ่งถูกมองข้าม ทำไมยิ่งพยายามจัดการชีวิตมากเท่าไหร่ กลับยิ่งรู้สึกเหนื่อยล้า ยิ่งอดทนมากเท่าไหร่ กลับยิ่งรู้สึกเก็บกด ยิ่งพยายามสงบจิตสงบใจมากเท่าไหร่ กลับยิ่งถูกกระแสโลกดึงดูดไป ทำไมความปรารถนาที่จะใช้ชีวิตอย่างสงบสุขของเรา ถึงมักจะนำไปสู่ความรู้สึกขัดแย้งในใจและเป็นทุกข์ กับดักของความไม่สมดุล เมื่ออยู่ให้เป็นแต่ไม่เย็นพอ โยมลองนึกภาพดูนะ เหมือนเรากำลังถือถ้วยกาแฟร้อนจัด เราพยายามจะจับถ้วยให้มั่นคง ไม่ให้มันหก แต่เรากลับไม่ได้ใช้ผ้าจับ ไม่ได้รอให้มันคลายความร้อนลงบ้าง เราก็พยายามจับมันด้วยมือเปล่า หวังว่าจะสามารถทนความร้อนได้ แต่สุดท้ายมือของเราก็ต้องพอง และถ้วยกาแฟก็อาจจะหลุดมือไปเสียด้วยซ้ำ ชีวิตที่พยายามอยู่ให้เป็น แต่ไม่เย็นให้พอของเรา บางครั้งก็เป็นเช่นนั้นโยม เรามักจะเข้าใจว่าการใช้ชีวิตให้เป็น คือการปรับตัวเข้ากับโลกที่วุ่นวาย การทำทุกอย่างให้สำเร็จลุล่วงไปได้ดี โดยละเลยการดูแลจิตใจของตัวเอง ทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าต้องเข้มแข็งอยู่ตลอดเวลา ต้องอดทนกับทุกสิ่ง หรือต้องรับมือกับความกดดันต่างๆ ได้เสมอ เราทำงานหนัก พักผ่อนน้อย เพื่อให้ทันตามความเร่งรีบของโลก เราเก็บกดอารมณ์ความรู้สึก เพื่อให้คนอื่นมองว่าเราเข้มแข็ง เราพยายามควบคุมทุกสิ่ง เพื่อให้ชีวิตเป็นไปตามที่เราต้องการ เราเปรียบเทียบชีวิตของเรากับผู้อื่น และรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พอ เมื่อเราเชื่อแบบนั้น เราก็เริ่มยึดติดกับความสำเร็จ กับการควบคุม กับภาพลักษณ์ที่เราอยากให้ผู้อื่นเห็น เราใช้ชีวิตอยู่กับความเครียด ความวิตกกังวล และความทุกข์ วนเวียนอยู่อย่างนี้ไม่รู้จบ พุทธศาสนาสอนเรื่องทุกข์โยม คือสภาพที่ทนได้ยาก ทุกข์นี่แหละที่เกิดขึ้นเมื่อเราพยายามจะอยู่ให้เป็น แต่ไม่เย็นให้พอ ยิ่งเรายึดมั่นมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้สึกร้อนรนและทุกข์มากขึ้นเท่านั้น เพราะการใช้ชีวิตที่เราเข้าใจว่าเป็นนั้น แท้จริงแล้วอาจเป็นเพียงการวิ่งตามกระแสโลก จนลืมรากฐานที่สำคัญที่สุด คือความสงบภายใน เมื่อความสงบของเราไปผูกติดอยู่กับการที่ต้องประสบความสำเร็จ การที่ต้องได้รับการยอมรับ หรือการที่เราต้องแข็งแกร่งตลอดเวลา เมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่ได้เป็นไปตามที่เราหวัง หรือเมื่อเราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งได้ ความร้อนรนและความทุกข์จึงเกิดขึ้นทันที ทำให้เรารู้สึกว่าอยู่ให้เป็นแต่กลับไม่เย็นพอ เส้นทางที่มองไม่เห็นทำไมอยู่ให้เป็นบางทีร้อนรน และเย็นให้พอบางทีถูกมองข้าม อาตมาอยากชวนโยมมาดูเหตุผลหลักๆ ที่ทำให้การใช้ชีวิตอย่างที่เราเข้าใจว่าอยู่ให้เป็น มักจะนำไปสู่ความรู้สึกไม่เติมเต็มและเป็นทุกข์ 1. ความคาดหวังที่บีบคั้น อยู่ให้เป็นเพราะต้องทำตามใจโลก โยมลองนึกภาพดูนะ เหมือนเรากำลังพยายามสวมใส่เสื้อผ้าที่ไม่ใช่ขนาดของเรา เราคิดว่าเมื่อเราใส่เสื้อผ้าตามที่แฟชั่นกำหนด เราจะดูดีและเป็นที่ยอมรับ แต่บางทีเสื้อผ้านั้นก็คับเกินไป อึดอัดหรือไม่เหมาะกับตัวเราเลย ความคาดหวังที่บีบคั้นนี้เองที่ทำให้เราเป็นทุกข์ 1. ความคาดหวังที่บีบคั้น โยม ในยุคปัจจุบัน สังคมเต็มไปด้วยความเร่งรีบและการแข่งขัน เราถูกปลูกฝังให้ต้องวิ่งตามให้ทัน ต้องประสบความสำเร็จ ต้องมีสิ่งต่างๆ มากมาย ทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าต้องอยู่ให้เป็น คือปรับตัวให้เข้ากับกระแสโลกอย่างไม่มีข้อแม้ เมื่อเราพยายามทำตามความคาดหวังเหล่านั้นอย่างไม่ลืมหูลือตา เราก็สูญเสียเป็นตัวของตัวเอง และตกอยู่ภายใต้ความกดดันที่บีบคั้น 2. นิยามความสุขที่ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก เรามักจะนิยามความสุขด้วยสิ่งภายนอก เช่น การมีเงินมาก การมีตำแหน่งสูง การได้รับการยอมรับจากผู้อื่น เมื่อเราผูกติดความสุขของเราไว้กับสิ่งเหล่านี้ เราก็จะกลายเป็นคนที่วิ่งไล่ตามความสุขที่ไม่เคยพอ เพราะสิ่งภายนอกนั้นไม่จีรังยั่งยืน และมักจะมาพร้อมกับความคาดหวังและเงื่อนไขมากมาย ความกลัวที่จะแตกต่างหรือถูกมองข้าม โยมบางท่านอาจกลัวที่จะแสดงความเป็นตัวของตัวเอง กลัวที่จะเย็นให้พอ กลัวว่าจะถูกมองว่าไม่กระตือรือร้น ไม่ทันสมัย หรือไม่ประสบความสำเร็จ เมื่อเรากลัวการแตกต่าง เราก็ต้องพยายามปรับตัวให้เข้ากับสังคม จนบางครั้งก็ต้องฝืนใจทำในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเองทำให้ใจของเราไม่สงบและรู้สึกไม่เติมเต็ม เมื่อความคาดหวังที่บีบคั้นครอบงำ เราก็เหมือนกับคนที่กำลังพายเรือทวนกระแสน้ำ ไม่ว่าจะพายเร็วแค่ไหน ก็ยังคงอยู่ที่เดิม หรืออาจจะเหนื่อยล้าจนหมดแรงไปเสียก่อน ทำไมอยู่ให้เป็นบางทีร้อนรน และเย็นให้พอ บางทีถูกมองข้าม 2. ความยึดติดในผลลัพธ์ อยู่ให้เป็น เพราะอยากควบคุมทุกสิ่ง โยมลองนึกภาพดูนะ เหมือนเรากำลังพยายามควบคุมสายลมให้พัดไปในทิศทางที่เราต้องการ เราทุ่มเทแรงทั้งหมดเพื่อจะบังคับสายลมให้เป็นไปตามใจ แต่สายลมนั้นเป็นธรรมชาติ ไม่มีใครสามารถควบคุมได้ ยิ่งพยายามควบคุมมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งรู้สึกหงุดหงิดและเหนื่อยล้า ความยึดติดในผลลัพธ์นี้เองที่ทำให้เราเป็นทุกข์ ข้อ 1 พยายามควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ โยม ในชีวิตประจำวันของเรา มีสิ่งมากมายที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ไม่ว่าจะเป็นความคิดของผู้อื่น เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ การยึดติดที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปตามที่เราต้องการทำให้เราเกิดความเครียด ความวิตกกังวล และความไม่สบายใจอย่างต่อเนื่อง เพราะโลกนี้ไม่ได้เป็นไปตามใจเราทุกอย่าง ข้อ 2 ขาดความเข้าใจในอนิจจังทุกขังอนัตตา พุทธศาสนาสอนเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา คือความไม่เที่ยงแท้ ความเป็นทุกข์ และความไม่ใช่ตัวตน การที่เราไม่เข้าใจหลักธรรมเหล่านี้ทำให้เรายึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จ ความสุข หรือแม้กระทั่งตัวตนของเราเอง เมื่อสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติ เราก็ต้องเผชิญกับความทุกข์และความร้อนรน เพราะใจของเราไม่สามารถยอมรับความจริงได้ การเก็บกดอารมณ์ความรู้สึก โยมบางท่านอาจเชื่อว่าการอยู่ให้เป็น คือการเก็บกดอารมณ์ความรู้สึกไม่ให้แสดงออก เพื่อให้ดูเข้มแข็ง หรือเพื่อให้คนอื่นมองว่าเราเป็นคนดี การเก็บกดอารมณ์เหล่านี้ไว้ในใจ ไม่ได้ช่วยให้เราพ้นทุกข์ แต่กลับสะสมความร้อนรนไว้ในจิตใจ จนวันหนึ่งมันอาจจะปะทุออกมาในรูปแบบของความเครียด ความวิตกกังวล หรือแม้กระทั่งความเจ็บป่วยทางกาย เมื่อเรายึดติดในผลลัพธ์ เราก็เหมือนกับคนที่กำลังพยายามจะย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีต หรือเร่งเวลาไปสู่อนาคต โดยไม่ได้อยู่กับปัจจุบันขณะเลยทำให้ชีวิตขาดความสงบ เปลี่ยนใจ แล้วอยู่ให้เป็น จะเย็นพอ โยม เมื่อเราเข้าใจเหตุผลเหล่านี้แล้ว เราจะใช้ชีวิตอย่างไร ให้สามารถอยู่ให้เป็น พร้อมกับเย็นให้พอได้ล่ะ อาตมาอยากชวนโยมให้เปลี่ยนใจแล้วอยู่ให้เป็น จะเย็นพอ 1. เข้าใจธรรมชาติของโลก ยอมรับในสิ่งที่ไม่สมบูรณ์ โยมจงฝึกเข้าใจธรรมชาติของโลกว่าทุกสิ่งมีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรเที่ยงแท้ ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ100%เมื่อเรายอมรับความจริงข้อนี้ได้ เราก็จะสามารถปล่อยวางความคาดหวังที่ไม่สมจริงลงได้ ไม่ต้องวิ่งไล่ตามความสมบูรณ์แบบ และสามารถใช้ชีวิตอยู่กับความเป็นจริง ได้อย่างมีความสุขและไม่ร้อนรน 2. รู้จักพอในปัจจุบัน ชื่นชมสิ่งที่มีอยู่ โยมจงฝึกรู้จักพอในปัจจุบัน คือการที่เราชื่นชมและมีความสุขกับสิ่งที่เรามีอยู่ในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม ไม่ต้องรอให้มีสิ่งนั้นสิ่งนี้ก่อน ถึงจะมีความสุข การรู้จักพอไม่ได้หมายถึงการไม่พัฒนาตัวเอง แต่คือการที่เรามีใจที่สงบ และไม่วิ่งตามความอยากที่มีที่สิ้นสุด ซึ่งจะช่วยปลดปล่อยเราจากความเครียดจากการแข่งขัน และทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเบาสบาย 4. ปล่อยวางการควบคุม อิสระจากความกังวล โยม จงฝึกปล่อยวางการควบคุมในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ยอมรับในความไม่แน่นอนของชีวิต และให้ธรรมชาติได้ทำหน้าที่ของมัน เราสามารถทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด แต่ผลลัพธ์นั้นเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมด เมื่อเราปล่อยวางการควบคุม เราก็จะรู้สึกเบาสบาย เป็นอิสระจากความกังวล และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างผ่อนคลายมากขึ้น 5. ดูแลใจตัวเอง เติมเต็มจากภายใน โยม สุดท้ายนี้คือการที่เราต้องดูแลใจตัวเองให้ดี การดูแลใจตัวเองไม่ได้หมายถึงการเห็นแก่ตัว แต่คือการที่เราให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตของเราเอง ให้เวลาตัวเองได้พักผ่อน ได้ทำในสิ่งที่ชอบ ได้ผ่อนคลาย เมื่อใจของเราแข็งแรงและมีความสุขจากภายใน เราก็จะสามารถเผชิญกับความวุ่นวายภายนอกได้อย่างมั่นคง และสามารถอยู่ให้เป็น พร้อมกับเย็นให้พอได้อย่างแท้จริง โยม วันนี้ก่อนที่เราจะจบบทสนทนาสั้นๆ นี้ อาตมาอยากชวนโยมทุกท่าน โดยเฉพาะโยมที่กำลังรู้สึกว่า ยิ่งพยายามอยู่ให้เป็น กลับยิ่งร้อนรน หรือยิ่งพยายามเย็นให้พอ กลับยิ่งถูกมองข้าม ได้ลองกลับไปพิจารณาดูนะว่า ความร้อนรนที่โยมกำลังเผชิญอยู่ทุกวันนี้ เกิดจากการที่โยมพยายามอยู่ให้เป็นตามที่โลกบอก โดยที่โยมลืมที่จะเย็นให้พอกับใจตัวเองอยู่หรือเปล่า และถ้าโยมสามารถเปลี่ยนใจและยอมรับในธรรมชาติ โยมคิดว่าชีวิตของโยมจะสงบสุขและเบาสบายได้มากแค่ไหน ท่ามกลางความวุ่นวายของโลกใบนี้ ขอให้โยมทุกท่านจงมีสติในทุกการกระทำ มีปัญญาในการพิจารณาสิ่งต่างๆ และพบความสุขที่แท้จริงจากภายในจิตใจ ขอให้ชีวิตของโยมนั้นไม่ได้เต็มไปด้วยความร้อนรน แต่เติมเต็มด้วยความสงบเย็นและความสุขในทุกย่างก้าว เจริญพร แล้วเราจะมาคุยกันใหม่ในตอนหน้าของธรรมะหลวงพี่โก๊ะ สอนชีวิตไม่ติดกรอบ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านพบความสงบในใจ และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขในทุกการกระทำนะโยม เจริญพร